สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาไปดู vlog การเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนที่ไฟไหม้ที่สุดก็คือเตรียมการแค่วันเดียวก่อนถึงวันเกิดเพื่อนตอนนี้เราก็ส่งเพื่อนไปที่ร้านเค้กแล้ว และตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเอาเค้กมาเตรียมจะเซอร์ไพรส์เพื่อนที่อยู่ในห้องแล้ว
เปิดไปเลยแบบจึงๆ
แต่ว่าก็คือไม่นัดดิฉันก่อนเลยดิฉันก็คือ
เปิดไปเลยแบบจึงๆหนึ่งสองสาม
นอนหลับอยู่บนโต๊ะแบบไม่รู้เรื่อง และก็ทำการเปิดประตูเข้าไปโดยการร้อง Happy Birthday to you ให้กับเพื่อน และความที่เพิ่งตื่นก็สลึมสลือไม่นึกว่าจะเซอร์ไพรส์ตอนนี้ก็เลยไม่รู้เรื่องเลยฟุตก็คือได้แค่เท่านี้นะคะ
สัมปทานเรา Happy birthday เจนนี่ โอ้ย Happy birthday ยาย
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาพักเที่ยงพวกเราก็ยกขบวนกันมาที่โรงอาหารเพื่อที่จะมาทานเค้กกันที่นี่เพราะว่าที่นี่มีช้อนนั่นเองตอนนี้ก็คือกำลังรับประทานข้าวกันอยู่แล้วก็เตรียมแกะเค้กเพื่อที่จะกินกันทั้งหมดหกคนแผนการเซอร์ไพรส์นี้นะคะรวมหัวกันทั้งหมดหกคนนะคะแต่ว่าได้ทำจริงแค่ห้าคนเนาะเพื่อนอีกคนก็คือไม่ว่างมาทำก็ทำการหารกันเฉลี่ยตกคนละยี่สิบหกบาทหกสิบหกสตางค์ในการซื้อเค้กหนึ่งปอนด์นะคะราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อ
Happy birthday to Jen
มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินเค้กกันที่โรงอาหาร โดยไปขโมยช้อนจากร้านค้ามากิน เราจะให้เจ้าของงานวันเกิดเนี่ย เจาะเป็นคนแรกเลย
เอานะ
เอาเลย
ไม่เจอตรงกลางสิ ต้องทำไงอ่ะ โอเคเค้กปกติ เจน
เริ่มเลย
แต่ทำหน่อยแถวจอยกับเขา กินเลย หอมปะ
ตรงนั้นพร้อมกันไหมพร้อมกันนะ
กินเลย ป้อเหอะปอยให้อย่างอยู่ ส่งลิง พยอง นี่กัน เอาอะไร แล้วก็เค้กตรงนี้นี่มันจะเป็นยังไง ให้เบิ้ง
ไม่ได้เป็นก็มือละเหรอ
บอกเขาเขาอยากน้องเห็นเฮียแหมมันอยู่ห่างเขาอ่ะ
ปะ
เอาถุงนะ
ตรงจาน พอเนี่ย
ถุง
ลูกน้ำด้วย
มัว
ใช่มันเป็นเค้กลูกตาล
โอ้ย เด็กชายอะไรนะ
หกเออหกคนละยี่ จริงๆมันเป็นยี่หกจุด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 หกตรงไหนเอานะแต่แบบ
เฮ้ยของของของโฟล่ะ
ยี่สิบเจ็ดบาท
ให้เองให้เจตอนซอยบาทหนึ่งกันเลยครับ
ของโฟล่ะ โป๊เขาเขาไม่อยากให้โป๊ออกเพราะว่าโป๊ไม่ได้กินน้ำแหม เขียนมึงนี่โอเคบอเห็นแกเธอคนเดียว
ต่อไปผู้ใดบันนี้สิได้มานั่งกินเค้กอยู่โรงอาหาร
ต่อไปสามสิบกรกฎาคมคิดเขาที่อะไร
ไม้ ไม้
ไกลมาแล้ว
ของ แม่นสามสี่
บ้าเขาก็ไม่ได้หา
ยี่สิบสอง
แอมก็ไม่ได้พีเขาก็ไม่หา
สี่ห้ายี่สิบสองสี่ห้ายี่สิบสอง
อ่ะเขาจะอาจจะเปลี่ยนกรกฎา สิง
สี่
สิงหาเป็นบอก
คืออาเขตเกิดยี่สิบสองกันยา
ไม่กันยา หนึ่งสองสามสี่
อันเนี้ยสองมือต่อกันเลยเนี่ย
รวบนะรวบก็คือแยกนะรวบนะ
เขาบอกเขาแต่มันไม่เจอดิ
แต่ว่ายี่สิบสองกรกฎาคมมันปิดเทอมแล้ว
ยี่สิบสองกันยา
เออใช่ยี่สิบสองกันยายนเขาปิดเทอมแล้ว
เกิดยาวว่าแม่นหรอ
ก็เป็นอย่างเดี๋ยวเขาเอิ้นเขียนมาเอง ที่ชวนไปเที่ยวบ้านดำเว้ยชวนไปเที่ยวบ้านดำนั่นแหละเขาจะเซอร์ไพรส์เกียรติ
แซวเลย แซวเลย
นั่นนะข้อสุดท้ายเลย
ก็ต้องคิดนะ
แฟนเรารอรวยๆสาธุ
เอาใจแฟนหรอแอมแอมเอามาจากร้านไหนขอฝากขอฝากขอฝากไปร้านมา
อ้ายฟังว่า
อ่ะข้อสุดท้าย
กูแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแม่
เอาต่อขอปาก
อ๋อ